สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมา ผ่าทุเรียนกันนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมยุยๆแล้วค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้ผ่ามาเลยสุกแล้ว เขาบอกว่าให้ปัดตูดมันออก มีคนบอกว่าให้ปัดตูดออก เอาที่ขอบตกเลย นี่โผล่มาเสีย มาค่ะ มาถูกจังหวะจังเลย
ไปไหนหมด ใส่เบิด อ๋อไปหาหมอบอก เฮ้ยเจ็บไปหาหมอเนาะ มันไปเฮ็ดอันเฮ็ดเบิดระบ่นี่ พาได้เฮ็ดเบิดระบ่ อันนี้สแกนน่ะเจน มึงเฮ็ดแล้ว
แล้วเห็นแล้ว
บ่ เออ
แม่เราเห็นแล้วรู้แล้ว
อีเบ้ก็เฮ็ดแล้วบักย่าได้อีเบ้
รู้แล้วเขาไปบอกคนละบ้านเลขที่แล้วเขาไปบอก
บ่แล้วมันยังบ่ได้เฮ็ดเขาให้เฮ็ดแต่เจ็ดปีขึ้นไป ถ้าบ่บ่ไปก็พากบัตรประชาชนไปหมอน่ะ
รู้แล้วเขาไปบอกอย่างเมื่อวาน
บ่แล้วเขาต้องถามเนาะถามจักได
บอกเขาบอกรายชื่อได้เมื่อวาน
บ่แล้วคนบ่ได้เคยเฮ็ด
นะแม่
เออ
เขาแจ้งรายชื่อได้ผมบ่มี
เออคนบ่เคยเฮ็ดบักย่ายังบ่ได้เฮ็ดเลยเดี๋ยวเจ้าแจ้งเขาให้บอกให้ไปเฮ็ดเลย ผู้ที่ว่าที่เขาเฮ็ดแล้วมันบ่ผ่านหันดอกที่เขาเจ้าบอกซื้อน่ะ
บ่ค่อยบ่เคยเฮ็ดอ่ะ ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดได้บ่แม่นผ่าบ่ผ่านเลย ข้อยบ่เคยเฮ็ดไปได้
อืมมึงบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าหังมาให้ช่วยช่วยพาไป
เอ้า
ไป
ยายจ่อยพาไปยายจ่อยไปหน้าเลย
โอ้ยก็โทรบอกมันแล้วเนาะ มันพาไป อืม
ว่ามีแต่คนไอ้
ฮอดสร้าง
ยายจ่อยพาไป
ฮอดสร้าง
เมื่อวานก็พาโทรหายายจ่อย เฮ็ด
ฮอดพระ
ยายหนูเป็นสังยายหนู
ใครโย
สบาย
บอกแล้วบอกแล้ว
วานนี่ไปยายสุกเว้าฮะขี่บืนจักรยานไปแม่โตฮะมาบ่ได้อันนั้นแท้ยายอันนี้เท่าแล้วก็ยังบ่จัก
ตากแดด สิบ่บ่บ่บืนจังได๋ลูกสายเที่ยวอยู่นำนำ
นางสุกบอกว่าเฮ้ยแม่โตขี่จักรยานตากแดด
เฮ็ดอันนั้นเพิ่นก็อยากเฮ็ดแท้ๆเนาะเจน
ฮ้อนแต่แท้ อีสโตกเราเพิ่นบอก
เบเอ้ยว่า
ไม่มีควรเห็นได้บอกเองได้เบเอ้ยเจ้าอย่าหันไหลนะ
จักแล้วจักแล้วสิว่าละ
นางซุกเห็นเจ้าหาแม่ตัวเฮ้ยขี่จักรยานตากแดดไปหน้าผม
บ่จักแน่สิเว้าเว้าบ่ฟัง คนเว้าบ่ฟังค่ะ
บ่บ่แม่นหยังดอก เจ้ากลับเจ้ากลับ
บัดปิ่น
เอ้ยเฮ็ดหยังนะ
ผ่ามักทุเรียนค่ะ
อืม
มึงจะได้กินอยู่บ่นี่
มือใหม่
นะให้เห็ดเนี่ยเฮ้ยฮะ
เขาบอกว่าให้พับตูดก่อน
โอ้เฮาก็เฮ็ดบ่เป็น
อืม ทำไม่เป็น
บอกว่าผ่าตามแทรกมันนี่แล้ว
อืม
พวงไปเถอะ
เขาบอก
เอาไปเฮ็ดงานก็ยังวะผัวสิสิว่ามีเวลามื้อ
ให้ผ่าตามแทรกมัน
เข้าอยู่บ่พามึง
นั้นแต่เป็นอาทิตย์ซื่อๆดอก
ไอ้เท่าเอาเงินให้อีโพแม่ไปเสียค่าชกมา
ค่ะเปลี่ยนคนนะคะแบบนี้ค่ะ
เงินบ่
เปลี่ยนคนผ่าค่ะ
โอ้ยเออเปลี่ยนคนผ้าเฮ้ยมิดอันในในเจน
มีดบ่มีบ่มีดแบบ
เปลี่ยนคนผ่าค่ะ
มิดอัน เออเฮ็ดแล้วก็แหกดากมัน
คน
แหกก้นเฮ้ยตากแดดนี่แม่ตูฮะ
ต้องให้มันเช็คคาคากันนะ
แดด จักความแม่เจ้าแห้งบ่จักความแงะร้องบ่แงะร้อง
มองร่องมันนะ มองร่องมันนะ
เฮาก็ได้แล้วแต่เรา
เออมองร่องที่เป็นเป็นอันนั้นอ่ะ
มีดมีดบ่มีบ่
บอกแล้วไปวัดเราไปกินฟรี
มันหนักได้เอ็น
พอ เออ นั่นแหละไปนั่นแหละ
เฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ตากแดดแท้ ไข่ระเบ้อผมว่าไปตากแดดได้เฮ้ย
ถูกต้องถูกต้องไปนั่นแหละ
อย่าเรามาเข้าเออ
ไก่แล้วมันหัก
แล้วแต่เรารู้
อ่ะ
บืนจักรยาน
นั่นแหละ
เออ
เฮ้ยทีวีเขาเป็นลมค่ะ เออ
ถูกต้องค่ะ
น้อยเอง
แบบนั้นล่ะค่ะ
โอ้
จะได้กินแล้วเนี่ย
เอามันมัน
ยังพาเรา
โอ้ยแม่ตู่หันเฮ
เอา
ผ่าน
ปาด
้ยตากแดดเลย
มาเบิ่งลูกมันจ้า
ปาด
เฮ้ยเฮารถยันแม่ตู่เป็น
มันลง
งามแท้วะ
ไข้บอกเลยวัดเก่าเลยจักพวงจะนอน
จ้าซ้ำๆ
เฮาก็เบิดนี้
บ้านเอาแล้ว
สดอยู่ใส่อะ
แม่น้ำสางมีบ่
เออ
เอาเน่
ว่าทางจระเข้นั่น
จระเข้ให้ใส่เฮ้ย
เอาเมตาดีนเนี่ยเรานะ
จระเข้ใส่เฮ้ย
เมตาดีนน่ะแม่ ที่ขวดเตี้ยๆสีส้มๆอะนะ
โอ้ยเฮาเอาคือเห็นแดงๆจอยมันมีดบาดมือตัวบ่
เอาเข้าหูมือ
อ่าฮะเห็นได้ๆปาดเมื่อยบ่เมื่อย
บ่บริมีดบาด
โอ้แล้วมันปาดมันมีดมันคมโพ
อันนี้
น้ำน้ำ
บ่น้ำมันน่ะ
นี่เอาแบบนี้
เออน้ำมันแหบ
อืม แบบนี้ตกไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่เรียบร้อยแล้ว
อ้าว เลียดนี่จ้อยประมาณ
เรียบร้อยนะคะ
เลือดจับ
ทุเรียนค่ะ
เอาบาท
นี่เลยกินวุ้นเอา
โอ้ย
<laughs>
เราห่วงหลานเรา
อย่าว่าบ่เบิด
เมื่อให้ลูกเนี่ยละบ่
เอาใหญ่หนูสิเลือกเอาตัวใดแล้วแต่
ยายหนูอันใหญ่โพนะเราบ่กินหลาย
เนี่ยมันใหญ่ซ้ำกันนี่ล่ะ เอาเลือกเอานะจะเสียตัวใด
โพเรากินแล้วเราก็เหลือไง
เอามาให้เรา
เอาเลือกเอาเบะเอาตัวใดเอาตัวนี้
มันเหลืออีเบะก็กินที่เรา
อ่ะให้ยายหนูอ่ะ
เออ
ให้พวกตัวนี้
เอาไป ไปเสิร์ฟ
มึงก็เอาเออเอาตัวน้อย
เสิร์ฟไป
แต่
เอากี่บ้าเดี๋ยวบ้านเพื่อนแน่
โทษ
มาจะกิน